สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำทิปเทคนิค Windows เจ็ด นะครับ ในการ burn แผ่นด้วยไฟล์ ไอ เอส โอ นะครับ โดยใช้ซอฟต์แวร์ที่มีมาจาก Windows เจ็ด นะครับ โดยที่ไม่ได้ใช้โปรแกรมอื่นเช่น Nero นะครับ ซึ่งไฟล์ ไอ เอส โอ นี้ เป็นไฟล์ Image ชนิดหนึ่งนะครับ ที่จะรวบรวมไฟล์เอาไว้คล้ายๆกับ รวมไฟล์หลายๆไฟล์เอาไว้ที่พร้อมสำหรับการ burn ลงแผ่น ซี ดี นะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาแนะนำกันนะครับ เรื่องด้วยไฟล์ที่มีนามสกุล .iso นี้สามารถที่จะถูกสร้างมาจากโปรแกรมอย่างเช่น ไอ เอส โอ Buster หรือ Magic ไอ เอส โอ ได้นะครับ รวมถึงโปรแกรม WinRAR ก็สามารถเปิดไฟล์นี้ดูได้เช่นกันนะครับ อ่า มาดูกันนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้คือไฟล์ ไอ เอส โอ ที่ผมเตรียมไว้ครับ แต่เราจะไม่รู้ว่ามันเป็นไฟล์ image นามสกุลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะมีระบุเมื่อเราคลิกเข้าไปหรือคลิกขวาแล้วกดดูที่ property เท่านั้นถูกไหมฮะ ถึงจะทราบนามสกุล นี่ผมก็มีวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ เพื่อนๆนะครับ รู้ นามสกุลของไฟล์ทุกไฟล์ในเครื่องได้นะครับ ให้เรากด Alternate หนึ่งครั้งนะครับ สำหรับ Windows เจ็ด ตัวเมนูพวกแฟ้ม พวกนี้นะครับจะถูกซ่อนอยู่ใช่ไหมฮะเมื่อเรากด Alternate บนคีย์บอร์ดปุ๊บก็จะมีเมนูโผล่ขึ้นมาครับ ให้ไปที่ Folder Option นะครับ แล้วก็ มาเลือกตรงนี้ครับ สำหรับใครใช้ภาษาอังกฤษก็ จะอยู่บริเวณที่เดียวกันนะฮะ จะมีตรงส่วนของซ่อนส่วนขยายสำหรับชนิดแฟ้มที่รู้จักครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า hidden file type นะฮะ ให้เราติ๊กออกครับ แล้วกดโอเค ทีนี้ก็จะเราก็จะเห็นนามสกุลของ ไฟล์ชนิดต่างๆนะครับ วิธีการใช้ก็ง่ายมากครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ไฟล์นี้เลยนะครับ หรือ ถ้าใคร มีโปรแกรมชนิดอื่นอยู่ในเครื่องบางทีดับเบิลคลิกแล้วอาจจะไปเปิดกับโปรแกรม Nero นะครับ ก็ให้เราคลิกขวาแล้วเลือกเปิดด้วย Open with นะฮะ ตัวเขียน Image ของ Windows นะฮะ เราก็จะเจอหน้าต่างนี้นะครับผม ซึ่งก็จะมีให้เลือกไดรฟ์นะครับ ซึ่งผมก็จะเลือกเป็นไดรฟ์ K นะครับ ซึ่งผมใส่ใส่แผ่นเตรียมเอาไว้แล้วนะฮะ แล้วก็กดเขียนได้เลยนะครับ ก็เป็นอันจบเทคนิคแค่นี้นะครับ ซึ่งพอ มันเสร็จ ก็เรียบร้อยครับ สำหรับนี้ก็ขอจบทิปเพียงแค่นี้นะครับผม